สบายดีพ่อแม่พี่น้องมืัอนี้กับพ่อกับสตาเตียงบ้านนาคือเก่าเนาะมืัอนี้มาเห็ดบุญมัได้มากคนเดียวเด้อพี่น้องมากกับแปลกๆแปมืแอนี้เนาะมากับไวัสดีฮัลโหลสบายดีพ่อแม่สบายดีอาร์ซีสอดตาเตียงอาณาเดียอาร์ซเคยเห็นเนาะมืัอนี้กับแปลกแปลกนาะเคยเห็นเนาะมื่อไง มันนี่มันแตกไม้หนามันเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเลยเสิจะย,ย่อจังหนอ่อยค่อยไปไม่หดังหนาลายมันมนี่เข้าอยู่ในวัดเทพลีลาเนาะพี่น้องเนาะธรรมเห็ดบนะุญเนาะบุญเนาะเมื่อกี้ได้เขาไปใช้บาทเย็บห้่อยเลยพี่น้องเพ,พื่อนไลายเพื่อนถ่ายบรรยากาศพี่น้อง ก็เลย้าจ้ปียังกับเพืนได้อีนะก็เลยในเหลี่ยมของเมืไทยเป็นนายที่เรตนตอนนี้คนก็เลยตื่นเต้นเลยก็หันอะไลนี้ก็จะเมาไทยแบที่ยวกแบพอันแยง่ใหญ่อกเืมอไปนะหรือกาเทียทปาจีนังังไปแมนปีใหม่นาะปีใหม่ก็เลยมาเห็ดบุญพี่น้องอันนี้ปีใหม่วันที่หนึ่งนาะเห็ดบุญออเลิก ไราเการตอนับด้าหกับสิบห้าส้มบัตรจ้กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วกคลิปหนากสิไปห้าสิไปใช่นะห้าสิบไปบัตรแล้วไปยิ่้าวกีนหนาไปหาไปไปวัดพระแก้วไปวัดพระแก้วเนาะสมตคลิปหนาพี่น้องคลิปนี้ก็ห้ากับสิบชายในวัดจังหน่อยกับพ่อกับอีกคนนึงนะบู ว่าปุ้ดไปใส่ลรตอนปล่าเนี่ยป่างอนี่อไรนี่พี่นอ้องวัดเทพลีลาเนาะข้นกับเมื่อเมื่นแล้วเนาะนี่โอเอกัญญางไปก่อนเลย คนก็ทยอ,อยมาคือกันพี่น้องทยอ,อยมาเห็ดบุญคือกันเนาะฮัลโหลคนถ่ายคลิปอยู่อันนี้ก็คือ,คอเป็นมองอน,นั่นพี่น้องมองเพ็่นเห็ดบุญเนาะวัดนี้เป็นวัดใหญ่ ันนี้คือสิยอดเรียนเนาะต่ออายุเพิ่นว่าเดี๋วสิมาให้เจอสาวคนนึงเพิ่นกําลังย่างไปเข้าไปในเข้าไปในโบสถ์ผูพี่น้องก็มากับสะดวกนั่นแหละสดวใจเนาะนี่สิพาพี่น้องย่างเบิ่งวัดเนาะ ขนาดคนทยอยกับอะไรพี่นอ้องเน,นี่ยยังเป็นส่วนหน่อยเนะอันนี้ทางออกแล้วเนาะพี่น้องทางออกวัดเทพลีลาอุ้อันนี้คือพระมาร่าพี่นอ้องเป็นกัมาเหต์บุญหลายๆคน

อเอ้ยวายถ่ายคนร้ายนะพี่น้องพคนนาบ่คว่อยอันนั้นป<ม>นันใดนาเป็นเกิดปติทีนเนาะทอดทอดไกลเลยนะมันกระเด็นใส่นะพี่น้องอืมแตให้าชยอดเลี้ยนไปนี่บ<ม>อก่ายๆโต๊ะเอทําบุญสะดวก

เอาไปใช้แหละเนีนเไปจากนั้คือกันเนอะเอาไปถวายตรงนั้นใช่ไหมเอ,อทาทำเลยอ้าวสมีฮัลโหลนกับพีช้าจะไป มาเห็นบนคือกันนะารามายล่มาาัอนีนมาไลยอ่าพ่นก็ไลยอลีน่าพี่น้องมันคือสีบรัจ่คนใด้มึนงตอนนี้โอ้ยกำลังจะอันนั่นแหละ

Jenis senarai lagi tak dipuaskan kalau semua จะพาไปเบิร์กลเอลูกของนะดังเลยวะดังเป่าให้เอซีดูของว่าเอลูกพ้องดังไหมเออดังอยู่ได้พีน้องดังบอกลูกพ้องนั่นเนี่ย <laughs> ไปลูกดังแล้วล่ะยังต่ออ่ะเนาะยังต่อได้นี่เ้ยไปใช้ต่อเอฮาเหตุบุญแล้วแล้วเฮากาสิออกขางนอกน้องพี่น้องตอนนี้ ลองเท่าอายูอ่ไซรัสรึเปล่าพอจิางออกข้าก็มาเบิงอยู่นี่พี่น้องคนมาอีกมองกระไล,ล่ละอันนี้คือเอาฟ้าไปพลอยน,นะพี่น้อง อ้ามันคือข้างเราเองจะขึ้นไหวอีกบ้านนึงขึ้นไหวข้างบนเนี่มทั้งหมดเหอนนเลย ล้วมากับสีหยางออกนอกไปนอกมาเฮ็ดบุญมาแล้วดีเนาะจะพากันออกจากวัดมากับสะดวกโอ้ยบ่อยากให้เห็นหน้าเลยเนาะถ่ายคลิปไปได้นี่สะดวงกเอฟซีเห็นหน้าแล้วนะ เอ,อเอาเอาพาไป,ปากเขาลยว่าถ้าจะไปเหน็นหน้าฝากช่วงคนเช่วงคนแห้งใหญ่พี่น้องเลยต่งคนไลฟ์รรทยอสัสีาาสสาามานา <c oughs> นอันนี้คือพายน้องาวรวมใจเด้อพี่น้องเด้อเ่จะได้เหน็นหน,น,น้าเป็นโมเมนต์ง่ายนักเซ้ามีเซมีอาจจะเคยเหน็นนะ <c oughs> หน้าเนาะเห็นหน้าตลอดเซมี ก็อยู่ในวัดนะพี่น้องเนาะคลิปสำหรับคลิปนี้ก็บจบสำเนียเนาะขอการคลิปหนานะพี่น้องบายบาย